เอา
ต่อไปเป็น วิธีการทำไม้กวาดก้านมะพร้าวนะครับ อุปกรณ์ มีสายโทรศัพท์นะครับ ที่ร้อยเป็นรวง แล้วก็ก้านมะพร้าวด้าม
บอกราคาด้วย
มีด สายนี้ ซื้อมาสำเร็จรูปนะครับ ราคา ยี่สิบบาท ก้านมะพร้าว มัดละ
สองโล
สองโล โลละ สามสิบห้าบาท มัดละ เจ็ดสิบบาท แล้วก็ด้ามไม้
ครับ สี่สิบ
ด้ามละ สี่สิบบาทนะครับ
อันนี้งบประมาณ
จะเริ่ม
งบประมาณใคร
<laughs> งบประมาณคณะสามเณรวัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ ก็ได้จัดซื้อมา เพื่อจะ จัดเป็นกิจกรรมสำหรับคณะสามเณรนะครับ เราก็จะได้เริ่มการทำนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเอาก้านมะพร้าวนะครับ เข้าไปในรวงใน กำไลนะครับ
งัดมั่งงัดมั่ง
ไม่มีที่นั่งมันลำบากว่ะ
เราต้องไม่หวัง
เข้าไปจนเต็มนะครับ แล้วก็แน่ให้แน่นเลย
เอาหมด
แล้วก็ทำให้เท่ากันนะครับ
อันนี้ละนั่นละ
นี่
ใส่ให้แน่นๆ
ต้องลงให้มันเท่ากันทุกอัน เท่ากันทุกอันทุกเส้น
ให้เหลือไว้ประมาณหนึ่งคืบนะครับ ให้แน่น ให้ประมาณหนึ่งคืบให้เหลือไว้ อันนี้ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะ
ระหว่างรอก็พูดเรื่องการเมือง หมุนดิ
หมุนดิ นี่ก็แน่นแล้วนะครับ แน่นแล้วก็หมุนนะครับ หมุน หมุนทางนี้นะครับ
หมุนครับ
ค่อยๆหมุนนะครับ หมุนแล้วก็ตอกลงไปด้วย
ทางนี้ไม่ได้เหรอ
ก็จะบานออกนะครับ
ต่อให้เป็นเกลียวเพื่อนมันเป็นเกลียว ตอกลงไม่ต้องกระทุ้งเพราะทรายมันจะได้ลงเอาเพื่อนเอาทรายใส่ก่อน ทรายใส่
พอประมาณแล้วก็เอาทรายนะครับ ใส่โรยข้างบนนะครับ
ทรายเปียกได้ยิ่งดี ทรายเปียกได้ยิ่งดี
มัน ใส่ใส่
ทรายใส่ ทรายใส่
ใส่เปียกจะได้มีเงิน
ใส่แล้วก็กระทุ้งนะครับ
ในที่ดี หมดแล้วเข้าถึงบ้านแล้ว
กระทุ้งให้แน่นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแน่นแล้วครับ
ครับหมดแล้ว
นี่ก็แน่นแล้วนะฮะ ด้ามนะครับด้าม ทำส่วนใดส่วนหนึ่งของด้ามให้แหลมนะครับ เพื่อที่ที่จะเข้าไปนะครับ เอาเข้าไปใน ไม้กวาด
แข็งละ จะซอยละ ซอยกันชา
เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เอาด้ามใส่เข้าไปตรงกลางนะครับกลาง แล้วก็ตอกครับตอกเบาๆ ตอกลงจนแน่นนะ พอแน่นแล้วนะครับ ก็จะเสร็จ สำหรับการทำไม้กวาดนะครับ
พืชมันยาวไปนั่นน่ะต่อให้มันนั่น ไหนลองกวาดดูสิลองกวาดดู เออ แต่แล้วรู้สึกเป็นไงเหมือนจะหลุดไหมแน่นไหม
แน่นครับแน่น
ที่แป้งมาดูสิเป็นไง
ไม่หลุด
แล้วก็บอกให้เนนมาทำกัน นะมาไหน โอเค พอ จบ